สวัสดีครับสวัสดีเอกกี้ซียู มาแล้ว ขอเชิญน้องแก้ว เอกกี้มาแล้วนะคุณปุย สวัสดีครับผม ผมจะออกไปธุระนะเธอจ๋า ไอไรยะยะไอไรอะ สองภาษาเลยเอ้าเธอชง ชงกาแฟให้เหรอ
อืม จ้า
มา เตรียมกาแฟกัน เราจะไปข้างนอกหน่อยก็เดี๋ยวคุยกับ เอฟ ซี ก่อนทางนั้น วันเช้าวันนี้ เป็นเช้าที่สดใสสำหรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันที่สาม
สามวัน
สามสิบเท่าไหร่
ก็สามสิบไง
สามสิบสามสิบตรงใช่ไหม ก็เป็นวันที่สามสิบโดยตรงใกล้สิ้นเดือนแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับอยู่รอดปลอดภัยถึงสิ้นเดือน ในวันพรุ่งนี้รวมทั้งผมด้วย
อะไรอยู่
<laughs> มาดื่มกาแฟกัน เอฟ ซี อืมหอมชุ่ยมาเลย ว่าจะไปข้างนอกเห็นเธอชงโคฟฟี่ก็เลยต้อง แวะรับประทานอาหารเอ้ยรับประทานอาหาร โอ้ยรับประทานกาแฟกันก่อน เอฟ ซี
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
อ๋ออันนี้เธอได้เอา สายชาร์จมาไหมนี่ ชาร์จให้หน่อยทำไมมัน ไม่ติดอ่ะ จะบอกนะวันนั้นที่ตกน้ำแล้วก็ น็อกเลย
ชาร์จไม่เข้า
อืม
นาน
เอาแล้ว ก็ใช้งานอยู่นะ ตัวมันค่อยๆช็อตหรือเปล่า สายชาร์จนี่เข้าไหมนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เข้า แล้วกัน
มันแบตหมดแล้วรอจังหน่อย มันกำลังจูนกันอยู่
หมดเกลี้ยงเลยเหรอปกติเสียมันต้องขึ้นไฟสีแดงเนี่ย
<laughs> ก็ไปก่อนไปก่อน
จะเชื่อเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่นั่นให้
มันไม่ทันแล้วมันช็อตแล้วมันกี่วันแล้ว วันนั้นใส่ มันตกน้ำก็เลยเอาใส่ข้าวสารคืนหนึ่งวันต่อมาก็เลยจัดการ มา เอฟ ซี มานั่งดูกาแฟกัน
อืม
เพื่อเขานั่งอยู่ข้างล่าง ให้ เอฟ ซี เห็นหน้าสักนิดนึง
แล้วจะไปไหน
ไม่บอก ปล่อยให้งง แจ้งข่าว เอฟ ซี ก่อนดีกว่าว่า ทำไมเอ้ยอาการแม่เป็นไงเนาะเมื่อวานที่ไปหาหมอกลับมาค่ำมืดก็เลยไม่ได้แจ้งอาการ เอฟ ซี
อืม
ก็ อาการแม่เขาเป็นไอ้นี่นะครับ เอฟ ซี เป็น คลื่นหัวจงหัวใจ เช็คแล้วไม่ไม่เป็นไร อ่า เลือดผลลงผลเลือดอะไรทุกอย่างเอ็กซเรย์อะไรปกติ ที่เป็นก็คือ ให้ทาย
โรคหอบ
แม่หอบแม่เป็นโรคประจำตัวแม่อยู่แล้วหอบหืดอะ
อืม
ทีนี้มันเป็นกรดไหลย้อน แม่เป็นกรดไหลย้อนแล้ว เหมือนมันดันมันอะไรแล้วหายใจไม่ออก หมอเขาก็เลยให้กินยา
อืม
กรดไหลย้อนเอาพวกนั้นนะแล้วถามว่าทำไมต้องไปที่คลินิก เพราะว่าเมื่อวานมันเป็นวันหยุดแล้ว หมอเจ้าของคนเจ้าของไข้อะท่านก็เลยนัดไปเอาผลตรวจอยู่ที่คลินิกนะครับเพราะมันเป็นวันหยุดแล้วก็จะได้ อ่า ไม่ต้องรอนอนานนะครับท่านก็เลยนัดไปที่คลินิกนะครับ เอฟ ซี ซึ่งก็ นั่นแหละ เหตุกลัว เอฟ ซี สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไปคลินิกเพราะว่าตอนที่ไปตรวจไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหม
อืม
อืมนั่นแหละนะครับท่านก็เลยส่งเรื่องมาที่นี่เลยเนาะ สรุปก็เป็นแค่อาการกรดไหลย้อนนะ เอฟ ซี เครียดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ น้องแกไม่สบายเลยเครียดหรือเปล่า เอ้ย โอ้โหเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด โอ้โห
หันหวย
หัวค่อยหันไปแล้วเมื่อกี้นี่ที่แกลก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  ขึ้นยังไฟขึ้นยัง โอ้ย ไหนละ เฮ้ยเอาแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยดี
สิ่งเลย
แล้วทำยังไงให้ไปตกน้ำมาเท่าเนาะโอ้
ไม่ไม่ดันมาตกน้ำอีก เหลือตัวเดียวอีก จากเวลาอยู่กับคุยกับ ค่อนข้างเสียงเบาด้วย
ใช่
เอฟ ซี ก็ไม่ได้ยินอีก
ใช่
เดี๋ยวทักทาย เอฟ ซี ไว้ ยามเช้าเท่านี้ก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนบ้างกันนะครับ เอฟ ซี เช้านี้ เอกกี้ซียูขอ เอฟ ซี มีความสุขกับเช้านี้แล้วก็ มีความสุขทั้งวันนะครับยัน ตลอดไปตลอดไปเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่เมตตาพวกเราคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ